ดีจ้าดีจ้าวันนี้จะมาเตรียมหมดแล้วพี่น้อง นี่ หลายอย่างพี่น้องวันนี้เตรียมหลายอย่าง อันนี้ก็คือ พริกที่โขลกคนเดียวพี่น้อง น้ำยากะทิปลาทูพี่น้อง น้ำยากะทิปลาทู นะป้าโมกก็ใส่หอมขาวหอมแดงพี่น้องกระชายพริกแห้ง หอมขาวหอมแดงกระชายพริกแห้งพี่น้องกะปินะใส่กะปิเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดไม่ยังไงเสร็จเดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้าทีหลังพี่น้อง น้ำยากะทิปลาทูพี่น้อง น้ำพริกนะคะคือโขลกพริกเองพี่น้องโขลกเองนะคะน้ำพริก น้ำยาปลาทูพี่น้องเดี๋ยวให้ดูเท่านี้เดี๋ยวเสร็จยังไงถ้าสุกยังไงเดี๋ยวดูหน้าตาอีกทีนะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะพี่น้องว่าน่ากินขนาดไหนนะคะพี่น้องให้ดูน้ำพริกก่อนนะโขลกเองค่ะพี่น้องโขลกเองนะจ๊ะน้ำพริก น้ำยาปลาทูพี่น้อง จะมาดูเจ้าตอนนี้จะพัดน้ำยาพี่น้อง เตรียมเสร็จแล้วก็จะมาพัดพี่น้องมาผัดกระเทียมผัดน้ำมันนิดหน่อยพี่น้องผัดนิดหน่อยนี่จ้ะนี่จ้ะก็คือ น้ำยาปลาทูพี่น้องเดี๋ยวป้าโมกจะผัดนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเด้อ ลงกระทะแล้วลงกระทะแล้ว มันจะมืดไปไหมเนี่ยนะนะแสงแยงเข้ามาพี่น้องตะวันตะวันนะ อย่างนี้จะไม่ค่อยมืดนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะให้ดูป้าโมกจะผัดกะทิพี่น้องผัดน้ำมันแล้วใส่กะทิไปด้วยพี่น้อง ผัดกะทิไปด้วย ผัดตรงนี้ให้หอมแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ใช้แบบนี้พี่น้อง ใช้แบบอย่างนี้เลยนะว่าแถวบ้านไม่มีกะทิสดพี่น้อง กะทิแบบมาคั้นเองอ่ะไม่มีไปอีกสิบกว่าโลไปอีก ไปอีกเก้ากิโลพี่น้องไม่ไปเอางี้ดีกว่า ไปซื้อกะทิอีกเก้ากิโลพี่น้อง ไปไม่ไหว <laughs> ไปไม่ไหว เอากะทิลงมาผัดด้วยพี่น้องกะทิลงมาผัดด้วย ป้าโมกจะไม่ใส่หมดนะฮะประมาณครึ่งนะพี่น้องใส่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะมันเกินไปมันเกินไป ให้ดูพี่น้องให้ดูนี่ น้ำก็ตอนนี้ตั้งน้ำไว้แล้วเนี่ยตั้งไว้แล้วตั้งน้ำไว้แล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่างเดี๋ยวผัดเสร็จแล้วก็ลงเอาลงหม้อเลยพี่น้องผัดเสร็จแล้วก็ลงหม้อเลย ผัดเสร็จแล้วก็ลงหม้อเดี๋ยวนี้ป้าโมกจะเอาลงไปผัดด้วยพี่น้องลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานะเอาใส่ด้วยใส่ด้วย ก็อย่างนั้นเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวตักให้ดูเด้อเดี๋ยวตักให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวตักให้ดูจ้า จ้าได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวตักให้ดูนะคะน้ำยากะทิปลาทูพี่น้องเดี๋ยวตักให้ดูหน้าตานะคะให้ดูหน้าตาก่อนเนาะให้ดูหน้าตาว่าเป็นยังไงบ้างให้ดูสีตรงนี้ก่อนนะ อย่างนี้ก่อนนะนี่พี่น้องนี่นี่ นี่หม้อจะใหญ่ไปไหมหม้อจะใหญ่ไปเห็นไม่ชัดเดี๋ยวป้ามกตักให้ดูกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวตักให้ดูเด้อ เออ ตักให้ดูว่า อร่อยอ่ะชิมดูแล้วนวลนัวพี่น้องนวลนัว ก็แบบไม่มันมากอ่ะพี่น้องไม่ให้มันเยอะนะคะไม่ให้ เขาเรียกว่าไม่ให้มันเยอะนะแบบสุดยอดอ่ะพี่น้องมัน นี่ให้ดูพี่น้องจะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมคะเห็นไหม เออมันรู้สึกจะไม่สว่างอ่ะพี่น้องมันจะมืดมืดเห็นไหม เห็นไหมคะเห็นไหม นั่นคือน้ำยาน้ำยากะทิปลาทูพี่น้องทำเองทำเองโขลกเองพี่น้อง น้ำยากะทิปลาทูนะจ๊ะให้ดูนะให้ดูนะหรือชวนนะชวนชิมชวนชิม ชวนชิมนะคะน้ำยากะทิปลาทูจ้า